สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของวัน ใน สิบหก ถึง สามสิบ เมษายนนี้นะคะ เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ เรามาดูกันในวันสุดท้ายท้ายสุดคือวันอาทิตย์นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรใน สิบหกถึงสามสิบ เมษายนเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นการดูดวงแบบ general reading คือดวงทั่วๆไป ซึ่งอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือหน้าไพ่นี้อาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ อย่าการดูดวงนี้ไปตัดสินใจอะไรกับชีวิตของคุณทั้งนั้น มันไม่ใช่ดวงของคุณโอเคไหมอ่ะมาที่จ๋าเรามาดูกันซิว่าถ้าอาจารย์เห็นในไพ่อาจารย์จะบอกหมดในเรื่องการงานการเงินถ้าเห็นนะ ถ้าเห็นเราก็จะเตือนแล้วกัน โอเคไหม มาค่ะ อ่า ขอดูพลังงานหลักของคุณ Knight of Wands Knight of Wands สามไม้เท้าอัศวินถือไม้เท้า สามไม้เท้า Page of Pentacles แล้วก็ The Empress The Empress อ่า The Hermit ค่ะ แล้วก็ ไพ่ใบสุดท้ายสองดาบ มีอะไรที่เลือกไม่ได้อาทิตย์ ในบางสิ่งบางอย่างในใจยังเลือกตัดสินใจไม่ได้ ปล่อยให้ปัญหามันคาราคาซังยังคิดไม่ตก ยังแก้ปัญหาไม่ได้ว่าเราจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี อ่ะ ไปกันคนของคุณค่ะ คนของคุณเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะอีหนูจ๋า ขอดูคนของคุณค่ะ สถานการณ์ของเขา ดูพลังงานหลักของเขาหน่อย ปลูกต้นรักแล้วต้นรักไม่เจริญเติบโตหรืออย่างไรจ๊ะ หรืออย่างไร หรือว่าความรักความสัมพันธ์มันคุณช้าเขาไม่คืบ เขาเดินจากไปแล้วหรือเปล่า Judgment เขาห่างออกไปแล้วหรือยัง อาทิตย์ เขายังอยู่ตรงนี้อยู่ไหมจ๊ะ อีหนูจ๋า The Tower พังลงไปแล้วนี่ จบกันไปแล้วเหรอ มันพังกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยเหรอ แล้วทำให้คุณต้องคิดมากในความสัมพันธ์นี้เหรอ เจ็ดถ้วย คุณมีทางเลือกเยอะ หรือว่าบางทีคุณอาจจะเจอคนที่เขามาขายฝันก็ได้ หรือเราวาดวาด หวังกับความสัมพันธ์นี้สามดาบ อ่ะ โอเค ไป ไพ่ใบแรกของคุณ Knight of Wands ค่ะ มีความใจร้อน มีความรู้สึกว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันพัฒนาเดินหน้าหรือว่า จบหรือว่าอยากให้ผ่านพ้นความรู้สึกเหล่านี้ คุณอาจจะเจอความรู้สึกที่มันไม่แฮปปี้สักเท่าไหร่ หรือว่าความทุกข์หรือการตัดสินใจไม่ได้ คุณกำลังอยากให้ทุกอย่างมันเรื่องไม่ดีให้มันผ่านพ้นไปได้ไหม เรื่องอะไรที่ตัดสินใจไม่ได้ หรือเรื่องอะไรที่มันเป็นปัญหาสำหรับคุณเนี่ย คุณอยากให้ทุกอย่างมันผ่านพ้นไปไวๆหรือเปล่า เหมือนกับว่าไม่อยากจะเจอกับไม่อยากจะทน ไม่อยากจะอยู่กับสภาวะแบบนี้เลยอ่ะ มันเหมือนมันเหมือนอึดอัด มันเหมือนตัดสินใจไม่ได้ มันเหมือนเลือกไม่ได้ มันลังเลอะไรอย่างเงี้ย อืมในความรักความสัมพันธ์นี้เนี่ย คุณอยากให้มันผ่านพ้นไปเร็วๆคุณรออะไรอยู่ รอข้อความ รอการตัดสินใจ หรือรอส่งข้อความไปให้เขาอ่าน แล้วเขาก็อ่านแต่เขาไม่ตอบหรือเขาไม่อ่าน หรือรอความชัดเจนหรือจะเอายังไงจะเอายังไงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เออจะเอายังไงกับฉันก็บอกมาฉันจะได้ตัดสินใจถูก ถ้าอยู่ก็อยู่ ถ้าอยากไปก็ไปอย่างงี้ป่ะแต่คุณในใจของคุณน่ะยังอยาก ยังอยากมีเขาไว้นะ ยังอยากได้โอกาสในความสัมพันธ์นี้ ยังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเดินไปได้ ยังอยากเก็บเขาไว้นะคะ ยังคิดหวังในใจว่าแบบ เริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมเออมาเริ่มต้นกันใหม่ได้ไหมหรือว่าจะ หรือว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่สามารถเดินไปได้แล้ว หรือจะเอายังไงกัน ความคิดของคุณเจอความคิดที่หลากหลายตัดสินใจไม่ได้ ไม่รู้ว่าควรไปต่อหรือพอแค่นี้หรือไม่รู้ควร ไม่รู้ว่าจะทำยังไง บางทีคนที่ทำอะไร อาจจะไม่ใช่คุณก็ได้ อาจจะเป็นเขาที่รอคำตอบจากเขาอยู่ เราส่งข้อความไปขอโอกาสจากเขาอ้อนวอนขอให้เขากลับมาอะไรเงี้ย และเขาไม่กลับคุณก็อาจจะเกิดการเรื่องหนึ่งฉันจะจบแล้วนะฉันจะไปแล้วนะสองคุณอาจจะเกิดอาการของ ฉันก็รักตัวเอง ฉันก็มีคุณค่าในของตัวเอง เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยู่ ถ้าไม่รักกันแล้ว ถ้ามันไม่เป็นความสัมพันธ์ที่ดีไม่ได้แล้ว ก็ชัดเจนมาจะเอายังไง จบก็จบไปก็ไป อยู่ก็อยู่ประมาณนั้นหรือเปล่า <laughs> อารมณ์แบบว่านักเลงมากจ้ะ อารมณ์แบบว่าเอาไงก็เอาอ่ะ ไฟก็ไฟอ่ะเออ ประมาณนั้น ขอดู Knight of Wands คุณหน่อยค่ะ ตัดสินใจเรื่องอะไร The Tower บางคนจบแล้วจริง ๆ ด้วย บางคนจบแล้ว รอการเขามาง้อ รอเขามาง้อไหมคุณรอเขาหวังในใจลึกๆว่าเขาอาจจะมาอธิบายเรื่องราวที่เราเข้าใจผิด หรือหวังในใจลึกๆว่าสิ่งที่เราคิดอ่ะขอให้เขามาอธิบาย คุณพร้อมจะให้โอกาส คุณพร้อมจะรับฟัง เพราะคุณยังลังเลอยู่เลยเนี่ย แต่ในการรับฟังนั้นคุณก็ต้องคิดดูก่อนว่าจะมาอธิบายอะไรก็ให้ฉันไตร่ตรองดูก่อน อะไรอย่างเงี้ย อ่า เพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ Ace of Swords ไปบางคนบล็อกไลน์บล็อกเฟซบล็อกความรู้สึกบล็อกใจกันเรียบร้อยบล็อกกันไปเลย คุณออกอาการของความเข้มแข็งประมาณว่าฉันอยู่ได้ ฉันอยู่ได้ในตัวตนของฉันไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ รักของคุณเป็นรักที่คิดค่ะไตร่ตรองเจ็บไหมเจ็บ ทุกข์ไหมทุกข์ในความเข้มแข็งของคุณอ่ะ ในใจของคุณก็ไม่ได้เข้มแข็งแบบอาการที่แสดงออกให้คนอื่นได้รับรู้หรอก จะบอกคนอื่นว่าฉันเข้มแข็งฉันสบายดี แต่ในใจจริง ๆ อ่ะ มันไม่หรอกคิดเยอะ คิดเยอะคิดมาก เครียด สองดาบของคุณคืออะไรอาทิตย์ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษค่ะ สีเมษราศีตุล สองดาบของคุณ คุณเครียดจริงๆ กินไม่ได้นอนไม่หลับคิดมากในความสัมพันธ์นี้ว่าเราควรจะไปต่อควรจะพอแค่นี้หรือควรทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ดี เช่นถ้าความสัมพันธ์มันไม่ราบไม่ราบรื่น คุณก็มองว่าความสัมพันธ์นี้มัน เหมือนแก้วมันแตกไหมเหมือนแก้วมันร้าวไหม เหมือนคุณก็รู้ว่าถ้าการกลับมาการกลับมาการให้โอกาสไปต่อก็ไม่ได้มีความสุขแล้ว ไม่มีอะไรเหมือนเดิมอีกแล้วอ่ะ คุณแต่คุณยังอยู่ในอาการที่ถ้าเกิดเขาทิ้งเราไปหรือเลิกกันไป เราก็ยังทุกข์อยู่ ยังคิดถึงเขาอยู่ยังอะไรอาวรณ์เขาอยู่ อารมณ์ของคุณประมาณนั้นเลย อารมณ์กลับก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึง ใครบางคนอยากทักไป The Emperor ค่ะ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษเขาอาจจะนิ่งจะเฉยใส่คุณหรือคุณเองนิ่งเฉยใส่เขาไพ่ของคู่ขึ้นมาเป็น Emperor กับ The Empress นะคะ ความรักความสัมพันธ์นี้ คุณออกจะดูมีกระตังไหมดูน่าเกรงขาม ดูน่าเกรงใจ ดูเป็นคนที่โปรไฟล์ดีส่วนเขาก็อยากจะ control ความสัมพันธ์นี้เองไหมคนคนนี้ขี้หึงขี้หวงขี้งกขี้เก๊กชอบสั่ง ความสัมพันธ์ที่เขาจะ control จะสั่งนู่นสั่งนี่ ความสัมพันธ์ที่อยู่แบบนี้ ฉันเป็นแบบนี้รับฉันได้ไหมรับได้ไปต่อรับไม่ได้จุกจิกจู้จี้เรื่องเยอะ เรียกร้องนู่นเรียกร้องนี่ก็ฉันก็จะเฉย เขาก็จะเฉย เขาก็จะนิ่ง ในบางคนใช้ความรู้สึกที่ ที่แบบ อะไรอะใช้คำพูด หรือบางคนใช้การกระทำที่นิ่งเฉย ตอบโต้การกระทำของอีกคนหนึ่ง นะจ๊ะ คุณคิดมากนอนไม่หลับจิตตกคิดมากภาวะพวัง ไม่รู้จะเลือกทางไหนดี ตอนนี้ความรู้สึกใจของคุณมันสับสนโอลหม่านไปหมด ทางเดินสองทาง ที่คุณจะต้องตัดสินใจ คุณอาจจะคุยกับราศีเมษค่ะ ไพ่ของคนที่คุณรักค่ะ เขาทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว เขาเจ็บกับเขาคิดว่าความรักแบบนี้เขาเจ็บมานานแล้วค่ะ เขาเจ็บกับความรักความสัมพันธ์แบบนี้มานานแล้ว แล้วเขาจะไม่ทนเจ็บกับความรู้สึกนี้อีกแล้ว เหมือนเขาพยายามเดินออกไปจากคุณหรือว่าคุณกับเขาอาจจะมีการได้เจรจา หาข้อตกลงร่วมกันในความรักความสัมพันธ์ที่ถ้าต่างคนต่างไปไม่ได้แล้วก็แยกกันไป อาจจะเกิดการทะเลาะกัน เขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่มัน มัน มันมีใครบางคนที่มันจับได้ว่านอกใจไหม เขาไปจับคุณได้หรือคุณไปจับเขาได้ว่ามีการนอกใจในความสัมพันธ์ หรือว่าในความสัมพันธ์นี้เนี่ย มันมีคนเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนไหม เออ ประมาณนั้นนะจ๊ะ <coughs> The Star คุณอาจจะคุยกับราศีกุมค่ะ เขาไปเริ่มต้นใหม่แล้ว แต่เขาก็หวังว่า คุณเขามีคนอื่นเหรอ เขามีคนอื่นหรือคุณมีคนอื่น ความรักความสัมพันธ์ที่มีตัวแทรกซ้อนเข้ามา ความรักที่เป็นสามเศร้า third party แบบนั้น แต่ยังรังเลกับการที่คนคนหนึ่งหายไปจากชีวิตค่ะ ยังรังเลยังคิดมาก The Chariot รักที่นี้มันต่างกันไหมต่างกันด้วยระยะทาง ศาสนาวัฒนธรรม ความดื้อรั้น Two of Cups มีรักอยู่กันตรงนี้ค่ะ มีความรักอยู่ตรงนี้ ใครมีเจ้าของ ไปรักคนมีเจ้าของไหม คุณไปรักมีเจ้าของใครเป็นคนมีเจ้าของ คุณมีเจ้าของแล้วหรือเขามีเจ้าของแล้ว ความสัมพันธ์ที่มันรู้ตั้งแต่ต้นแล้วไหมหรือมาเพิ่งมารู้ รู้ตั้งแต่แรกหรือเข้าไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่เรารู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี บางคนเพิ่งมารู้ บางคนเพิ่งมาจับได้ บางคนความลับมันถูกเปิดเผยขึ้นมา จนทำให้ทุกอย่างมันพัง วิมานในอากาศที่เราวาดหวัง หรือความสัมพันธ์ที่เรามองไปถึงอนาคตอันไกลนั้น มันกลับพังทลายลงไปหมดเลย นะจ๊ะ คุณอาจจะคุยกับราศีกรกฎ ราศีธนู ราศีตุล อ่ะ สิบหกถึงสามสิบ เมษายนนี้เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรคะ ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไร อืม เดี๋ยวนะคะ อาจารย์ทำไพ่ตก ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นเช่นไรใน หนึ่งถึง อ่า สิบหกถึงสามสิบ เมษา อืม The Tower ค่ะ พังแล้วยัง ในบางคนถ้ายังไม่พังระวังความสัมพันธ์ของคุณเปราะบางแล้ว พร้อมจะถล่มทลายมาได้ทุกเวลาเลยด้วย The Fool เกิดการเริ่มต้นใหม่กับชีวิตค่ะ ใครการเริ่มต้นใหม่กับใคร ในความบางความรู้สึกอะมีคนนึงเป็นอิสระไปละ ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิตเขาละ ส่วนอีกคนนึงยังมีใจที่ยังหวงแหน ยังมีใจที่อยากประคับประคองความสัมพันธ์นี้อยู่ แต่อีกคนนึงไม่ช่วยคุณประคับประคองนะสิ นะจ๊ะ อาจจะเกิดการเริ่มต้นใหม่การเกิดขึ้นก็ได้ เดี๋ยวอาจารย์ดู The Tower คืออะไรเนี่ย The Tower ของคุณคืออะไร มันมีใครเข้ามาแทรกจริงๆด้วย อีกคนนึงเขาไปกับคนใหม่แล้ว อีกคนนึงเขาเริ่มมีความรู้สึกกับคนใหม่ๆ ที่เขาพร้อมจากเราไปเริ่มกับคนใหม่ แล้วก็ทิ้งให้เราเดียวดาย ทิ้งให้เราเจ็บปวด ทิ้งให้เราพังอยู่ตรงนี้อาทิตย์ เก้าถ้วย แต่ แต่ แต่ในความรักครั้งนี้มันเป็นความลับเนาะ รักหญิง รักหญิงชาย รักชาย ความรักครั้งนี้มันเป็นความลับ หรือมีใครบางคนที่มีที่นี้มันมีเสน่ห์มาก มันมีคนเข้าหาเรื่อยๆ เยอะๆ และเป็นความรักที่ เขาค่อนข้างจะ มีเสน่ห์เนาะ ประมาณนั้น คุณอาจจะไปแอบรักคนที่มีเจ้าของแล้ว หรือตัวคุณเองมีเจ้าของแล้วก็ได้ค่ะ อืม ระวังความสัมพันธ์ที่จะพังลงมา เขาจริงใจกับคุณไหมคะ ที่เขาเข้ามาเนี่ยเขาจริงใจกับคุณไหม ที่ผ่านมาเขาจริงใจไหม เขาเข้ามาเพราะรักตัวตนของคุณ หรือรักในสมบัติ หรือรักในอะไรของคุณ ไพ่เป็นไวเวอร์ซ่าได้นะคะ เขารักคุณเพราะคุณทำงานเก่งหรือเปล่า เขารักคุณเพราะคุณเกื้อหนุนจุนเจือ หรือ support ในเรื่องของงานหรือเปล่า เขารักคุณเพราะความช่วยเหลือในการงานการเงินชีวิตหรือเปล่า การ support กันหรือเปล่า เขามีครอบครัวแล้วหรือเปล่า The Empress เขามองถึงความช่วยเหลือค่ะเขามองถึงความถามว่าคุณดีไหมเขารู้สึกถึงคุณดีคุณสามารถช่วยเหลือเขาได้คุณเป็นคนจิตใจดีมากแต่ number one เขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณไหมเขาอยากเป็นครอบครัวกับคุณเหรอ อืม คุณเป็นคนดี คุณเป็นคนดีแต่ไม่ใช่คนที่เขารักและอีกต่อไปแล้ว <laughs> คนดีกับคนที่เขาจะรักมันไม่เหมือนกันต่อให้เราดีเลิศเลอเป็นนางฟ้านางสวรรค์ แต่ถ้าเขาไม่รักคือเขาไม่รักเขาอาจจะไปรักคนอื่นแล้วหรือเปล่าจ๊ะ อืมแต่ก่อนเขาเคยรักเรา แต่ตอนนี้ เขาเริ่มไม่รักเราแล้วค่ะแต่เขาอยากได้เราเพราะให้เราช่วยเหลือในด้านของเงินในด้านของงานในด้านของช่วยเหลือในด้านของอะไรก็ได้อาทิตย์ระวังให้ดี เขาชอบคุณเพราะคุณมีดูมีกระตัง ดูรวยดูหรูโปรไฟล์เยี่ยม เหมาะสมกับเขา เขาล่ะ อ่าคุณล่ะ คุณล่ะ ความคิดของคุณที่มีต่อเขาคุณคุณจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้อีกไหมถ้ามันจบลงไปแล้วเนี่ย สามถ้วยคุณจะไม่อยู่ใน third party ค่ะสามถ้วยสา The Lover คุณอาจจะคุยกับเมถุน Six of Cup เขารักเก่าใครกลับมา คนรักเก่าใครกลับมา มันเป็นรักเก่าๆกลับคืนมาถามว่าคุณคิดยังไงกับเขาคุณรักเขาแต่คุณก็บอกแล้วว่าในความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันทุกข์คุณรู้ว่าคนสามคนนั้นไปไม่ได้ ในความสัมพันธ์แบบนี้คนสามคนเดินไปไม่ได้เพราะฉะนั้นคุณเองอาจจะเจ็บทุกข์ทรมานกับความรักหรือทำในสิ่งที่ผิด ให้เป็นสิ่งที่ถูกต้องค่ะแล้วก็เบื่อกับการที่จะต้องวิ่งตามคุณไม่ได้รับอะไรในความสัมพันธ์นี้เลยอาทิตย์ นะจ๊ะ อ่าความในใจของเขาที่เขาอยากบอกอ่าลืมไปอาจารย์มีข่าวฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะอาจารย์เปิดให้จองตะกรุดอืมอ่าเปิดให้จองตะกรุดนะคะตะกรุดเป็น ตะกรุดอ่า เดี๋ยวนะ อ่าช้างผสมโขงค่ะเป็นลักษณะของ ตะกรุด อ่าซับ อะไรอะเดี๋ยวเขาเรียกว่าอะไรอาจารย์จะบอกว่าสุดยอดมหาเสน่ห์สุดยอดมหาเสน่ห์เรื่องของการค้าขายการเจรจาค้าขายไม่ว่าจะไปไหนใครรักใครหลงใครเมตตาปานีเรื่องของโชคลาภคมอุปถัมภ์ค้ำชูไปไหนก็มีแต่คนเมตตาปานีเราเจรจาค้าขายได้หมดโชคลาภก็ยิ่งดีนะคะเงินสมทบทุนสร้างพระอุโบสถที่วัด ที่วัดที่ชัยภูมิวัดเขาบังเหยนะคะ จะสร้างจำนวนจำกัดมีไม่มากนะคะ แล้วก็มวลสารสุดยอดมาก ถ้าอยากจองในบางคนในเรื่องของคนรักเก่า หรือการที่คุยกับคนรักมันยากนักเนี่ย ลองพกตะกรุดไปแล้วคุยดู หรือคนรักเก่าๆที่เลิกไปแล้วเนี่ย อาจจะหวนคืนย้อนกลับมาก็ได้นะคะ เรื่องของโชคลาภค้าขายเมตตา มหาเสน่ห์เมตตามหานิยมได้หมดนะคะ สร้างจำนวนจำกัด ถ้าสนใจใต้คลิปอาจารย์มีลิงก์ให้คุณกดลิงก์ตามคลิปไป ตามลิงก์ไปเพื่อจองนะจ๊ะ จองถึงแค่ สามสิบ เมษายนนี้เท่านั้นนะจ๊ะ โอเคไหมอ่ะ ไปต่อ ความในใจของเขาที่เขาไม่เคยบอก เขาอยากบอกอะไรกับคุณถ้าเขาบอกได้ The High Priestess เขาไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาหรือไปขอให้อยู่หรือขอให้ไปเนี่ย สามถ้วยค่ะ Third Party หรือเขาอยากให้คุณกลับมาในความสัมพันธ์นี้ นะคะ กลับมาเป็นครอบครัวกันได้ไหม เขาอยากให้คุณกลับมาเป็นครอบครัว คุณคือความมั่นคงในฐานะหน้าที่การงานการเงินชีวิตของเขา เขารักคุณ เขาบอกเขารักคุณ Ace of Cup เขาบอกเขารักคุณ แต่เขารักคุณนั้นน่ะ แล้วคุณรักเขาไหม The Fool กะความรักที่ต้องการอิสระเหรอ เริ่มต้นใหม่ เขาอยากให้ความรักครั้งนี้กลับมาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งค่ะ เขายังรักคุณอยู่ เขายังเป็นความมั่นคง เขาถามว่าคุณรักเขาคนเดียวหรือว่าคุณมีใจให้กับคนอื่น อ่ะ ไปกันที่ อ่า คุณความในใจของคุณที่อยากบอกเขาค่ะ เตรียมแพรสค่ะ คุณกลับมารักตัวคุณเองระวังการตั้งครรภ์ การก่อกำเนิดบางคนอาจจะได้แต่งงานกันเนอะอ่าบางคนท้องขึ้นมาไปทำใครก็ท้อง ถ้าเป็นผู้ชายระวังไปทำผู้หญิงท้อง ถ้าเป็นผู้หญิงระวังแฟนเราไปทำใครก็ท้อง หรือคุณอาจจะตั้งครรภ์เองก็ได้ บางคนมีการตั้งครรภ์นะคะ มีการก่อกำเนิดแห่งการตั้งครรภ์ Wheel of Fortune จักรวาลนี้ยังเหวี่ยงคุณรักกันนะ Ace of Cup จักรวาลยังเหวี่ยงเขากลับมาในชีวิตของคุณค่ะ ในบางคนที่เลิกกันไปแล้วนะจ๊ะ คุณอยากเขากลับมา คุณบอกว่าคุณรักเขา คุณลืมเขาไม่ลง คุณยังคิดถึงเขาอยู่ในทุกๆขณะจิต โอเคไหมอ่ะ อ่า ขอไพ่แนะนำห้าใบค่ะ ให้กับความสัมพันธ์นี้ ไพ่แนะนำบอกว่า The Moon รักที่เป็นความลับไหม รักที่มีคนโกหกไหม รักที่มองไม่เห็นอนาคตหรือเปล่า รักนี้มีไม่มีอยู่จริงไหม The Death การจบ การเลิกราหย่าร้าง การห่างกันออกไปทุกทีทุกที ยังสืบยังส่อง เพราะหวังในใจลึกๆว่าอยากให้ความสัมพันธ์นี้กลับมาอีกครั้ง เพราะว่ายังอยู่ในอาการของคนคิดถึงคนที่ยังรู้สึกร่ำไรร่ำหา ยังรู้สึกถึงกัน ยังรู้สึกเจ็บปวดทุกครั้งในความสัมพันธ์นี้ แต่มันมีคนบุคคลที่สามรักเรามันไปได้ยากเพราะมีคนที่สามเข้ามามันมีใครสักคนที่เดินจากออกไปจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะไม่คุณก็เขาที่จากออกไปใครเทใครไม่รู้เพราะนั้นในความสัมพันธ์เนี้ยลองตองดูดีๆว่า เขา บางทีบางสิ่งบางอย่างมันก็อยู่เหนือการควบคุมของเราเช่นจักรวาลเป็นคนเป็นคนลิขิตไหมใครก็ไม่รู้ลิขิตชีวิตเราให้ต้องมาเจอมาเจอมาพบมาพานแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะให้มาเป็นคู่กันรักกันชอบกันแต่บางครั้งก็อยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะเหตุและผลเพราะความเป็นตัวตนของแต่ละคน รักกันในวันที่สายไหมรักกันในวันที่ไม่ใช่ไหมรักกันในวันที่ไม่สมควรไหมและถ้าเป็นรักรับรับระวังนะคะถ้าคุณไปกิ๊กกับคนมีเจ้าของระวังรักของคุณจะถูกเปิดเผยมีคนจะจับได้ในความสัมพันธ์เอาความสัมพันธ์คุณมาพูด นะจ๊ะถ้าเราไม่จบชีวิตเราจะจบเหนื่อยนะความสัมพันธ์แบบนี้นะเหนื่อยมากๆเลยด้วยเพราะฉะนั้นสองดาบการตัดสินใจอย่ารังเลตัดสินใจด้วยสติตัดสินใจดีๆในบางคนเบรกบางคนพักไปแล้วกับความสัมพันธ์ที่มันเป็น judgment พิพากษาตัวเองและปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความสัมพันธ์นั้นซะค่ะคุณทุกข์มานานแค่ไหนแล้ว คุณเครียดมานานแค่ไหนแล้วคุณอยู่ในความสัมพันธ์แบบนี้มานานเท่าไหนลองตองกลับไปดูว่าในความสัมพันธ์นี้ให้อะไรกับคุณบ้างให้ประสบการณ์ให้ความทุกข์ความสุขอยู่ตรงไหนเพราะฉะนั้นคุณควรจะไต่ตองให้ดีๆว่า คุณควรจะทำยังไงกับความสัมพันธ์นี้ใช้สติไต่ตอง ให้ถูกต้องว่าเราควรจะเดินไปทางไหนดีนะจ๊ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วยอย่าลืมดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มา S I A F E อ่า ศูนย์ สาม สอง เก้า Y แล้วเจอกันคลิปหน้าอย่าลืมนะคะการสั่งจองตะกรุดนะคะอาจารย์เปิดจำนวนจำกัดนะคะ มวลสารแน่นมากอาจารย์บอกเลยถ้าอยากรู้รายละเอียดตามเข้าไปในการจองนะคะถ้าคุณจะจองตามเข้าไปแต่ถ้าไม่จองก็ไม่ต้องเข้าไป <laughs> เป็นรุ่นแรกแล้วรุ่นเดียวนะคะที่ทำประมาณนั้น นะจ๊ะโอเคสวัสดีค่ะ